ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะข่าว Outside นะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราครับ เป็นประจำนะครับเสาร์อาทิตย์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง เอ็ม วี ห้า ครับ
ครับ
รีรันในตอนเช้าหนึ่งรอบอย่างที่บอกเวลา
ตีห้าครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับ
ครับทาง เอ็ม วี ห้า เช่นเดิมวันนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนนกนะ
ใช่
ที่ชัยนาทเช่นเดิมครับพอเรื่องราวที่นี่มีเยอะเลย
ค่ะ
โอ้
หลังจากไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มาแล้ว
เยอะแยะมากมาย
ใช่
ท้องฟ้าจำลองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภายในสวนนกนี่นะนี่เรามาอยู่ตรงไหนครับคุณอ้อมครับ
อันนี้เรามาอยู่ที่อาคารแสดงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อ
อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
อาคารแสดงพันธุ์ปลา ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ
อุบลรัตนราชกัญญา
ที่สำคัญนะที่นี่นะผมเห็นนะ
อะไร
มี Wi-Fi ด้วย
เหรอ
สามารถเช็คอินเทอร์เน็ตได้นะ
โอ้
มี Wi-Fi ฟรี
ภายในสวนนกเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มีใช้มีใช้
มี Wi-Fi ฟรีด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จปั๊บสามารถ
ปึ๊บ
อัพได้เลย
โพสต์ได้เลย
เหรอ
ได้เลย
แจ่มเลยพี่
ครับผม
อ๋อนี่ก็ดีดีบริการดีนะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วคนที่เล่น Wi-Fi เป็นก็มา
อ่า
อ่ะแล้วเขาไปข้างในเลยไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
อ่า ไป ไปครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อเขามาข้างในถอดหมวกก่อนเลย
อ่าถอดหมวกก่อน
ถอดหมวกถอดแว่น
เย็นไหมคะ
เย็นครับโอ้นี่เย็นเลยอันดับแรกเราต้องเข้ามาในนี้เราต้องมาดูอะไรก่อน
อ่า อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิถีประมงไทยค่ะจะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการจับปลาหาปลา
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
ในลุ่มแม่น้ำค่ะ
วิถีประมงของไทยใน
ใช่
สมัยก่อนที่ใช้จับปลาในลุ่มแม่น้ำนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมีทุกอย่างมีโอ้ทุกภาคเลยเนี่ย
ตะข้อง
ตะข้องก็มี
ตะข้องเป็ด
เออเออ
ข้องเป็ดนี่งงไหมมันจะเหมือนเป็ดไง
เออรูปเหมือน
ใช
ก็เลย
เป็ด
่
นี่ไซใช่ไหมครับผม
อ่าไส้ใหญ่นะไส้ใหญ่นะ
โอ้ไซใหญ่
ถ้าไส้โยกอยู่เมืองกาญนะครับ
ถ้าเกิดไซน้อย
ไส้น้อยก็อยู่ที่นี่แถวนนทบุรีครับผม
ไม่เกี่ยวกันครับ
นี่ก็โอ้นี่เป็นเป็นนี่นี่นี่ไส้ไส้แถวอีสานใช้ดักปลาเนี่ย
นี่นะที่ที่บอกนะ
ครับผม
รอบอ่ะพี่
อ่ะ
รอบ
รอบก็มีเนี่ยรอบโอ้นี่เป็นวิถีของ ชาวนาหรือว่าเรื่องของชาวประมงไทย
ชาวประมงของไทย
ของไทยที่ใช้จับสัตว์น้ำจะไปใกล้
เพราะอะไร
เดี๋ยวมันรอบกัด
รอบกัด
เดี๋ยวรอบมันกัด
โอ้เล่นอะไร
ไอ้นู่นแหนู่นแห
ฮะ
แหรู้แห
ใช้ใช้ไม่ได้หรอกมันไม่มีน้ำมัน เวลาอย่างนี้ต้องทอดทอดแหไงทอดแห ใช้น้ำมัน
เออเอา
ไม่อยู่ด้วยกันทำไม
เชิญเชิญคุณอ้อครับ
ค่ะ มาด้านนี้ต่อค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นอุปกรณ์การจับปลาในลุ่มแม่น้ำของชาวประมงนะครับ อ๋อก็จะใช้เรือ
อันนี้ก็จะเป็นโมเดลจำลองเกี่ยวกับวิถีชีวิตคนสมัยก่อนนะคะที่จะอยู่ริมแม่น้ำ
อืม ส่วนมากคนสมัยก่อนว่าอยู่อยู่ริมแม่น้ำเพราะว่า
อยู่ติดแม่น้ำ
มันอุดมสมบูรณ์ดีนะ
ใช่ใช่แหละ
หาปลากินง่ายแล้วก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไง
ครับ
หรือว่าพายเรือไปขายของตามตลาดน้ำอะไรพวกนี้
ได้หมด
คือคนสมัยก่อนใช้ทางสัญจรกันโดยทางน้ำมากกว่า
ใช่
มากกว่าทางบกนะ
ค่ะ
นี่ก็จะมีการจำลองแบบเรือ
อันนี้เป็นเรือจำลองค่ะในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
เรือ เรือที่ใช้ในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับนี่เห็นไหม มีโอ้โหมีเรือเยอะเลยเนี่ย
ใช่
มีหลายอย่างที่ เรือปั๊บเรือผีหลอกนี่ที่ใช้นะมีเรือ
เรือผีหลอก
มี
ยังไงเนี่ย
ก็คือเวลาเราหาปลาค่ะเวลาเราใช้หาปลาเราจะใช้ไอ้แผ่นตรงสีขาวตรงเนี้ย
อ่าอ่า
ลงไปในน้ำแล้วเวลามาสะท้อนกับแสงจันทร์
ครับ
อ่า
อ่าฮะ
อ่าปลามันจะตกใจแล้วมันก็จะกระโดด
อ๋อ
อ๋อกระโดดเข้าไป
ปลามันจะกระโดดขึ้นมาเองบนเรือเองเขาเรียกเรือผีหลอก
กระโดดเข้ามาในเรือ ใช่
คล้ายๆหลอกปลาว่างั้น
ใช่แล้ว
นี่ผมชอบเรือนี้ว่ะเรือมาดเก๋ง
เออ
เรือมาดเก๋งงงปะล่ะ
มันเหมือนเรือมันนอนได้พักได้
เออเรือเยี่ยมจุนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าครับผมอันนี้เป็นเรือสมัยก่อน บ้าน อันนี้โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นปลากระเบนราหูค่ะ
โอ้โห
ปลากระเบนราหูนี่
อันนี้ของจริงค่ะ
อันนี้ของจริงเหรอครับ
ใช่
จับได้ที่ไหนฮะ
ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
เห็นเขาบอกว่าลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะ
ใช่
จับได้ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานี่เหรอครับ นี่ของจริงเลยนะครับ
หนักห้าร้อยกิโลกรัมอะค่ะมีสองตัวมีตัวนี้แล้วก็ตัวนู้น
สตาร์ฟไว้
ใช่
โอ้สองตัวเลยมาคู่กัน โอ้โหนี่มันสุดโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเนี่ยพี่เคยเห็น กระเบนราหูนะ
อ่าครับผมเชิญครับ
อันนี้ด้านขวานี่จำลองอะไรครับเกี่ยวกับ
อันนี้เป็นเขื่อนเจ้าพระยาจำลองค่ะเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเมื่อปี
เขื่อนนะ
สองพันห้าร้อย นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมาเปิดเขื่อนเจ้าพระยาด้วยพระองค์เองค่ะ
นี่เป็นเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทยอันนี้เป็นภาพจำลองนะ
ค่ะ
เป็นการทำจำไม่ใช่ภาพเป็นการจำลองเขื่อนมาเลย
เขื่อน
ของประเทศไทยก็ในหลวงเราท่านทรงเสด็จเปิดเมื่อปีไหนนะ
สองพันห้าร้อย ค่ะ
สองพันห้าร้อยท่านผู้ชมฮะเรื่องสองพันห้าร้อยนี่ ผมยังไม่เกิดเลยครับ อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
ยังไม่เกิดครับครับผมยังไม่เกิด
พี่ยังไม่เกิดผมไม่เป็นวุ้นเลยเหรอ
พี่สองพันห้าร้อยพี่ยังไม่ได้เกิด
เกิดอะไร
ผมเกิดหลังจากนั้นมาศูนย์สี่ครับสองพันห้าร้อยสี่
อ๋อก็เลยรู้เลยนะครับว่าพี่โอเลี้ยงอายุห้าสิบกว่าแล้ว
อ่าไม่ถึงครับ จะบอกทำไมนี่นี่อ๋อนี่เป็นเขื่อนดินเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะถ้า
ค่ะเป็นเขื่อนดินแห่งแรก
เขื่อนดินแห่งแรกด้วยนะอ๋อ
ค่ะ
มีจำลองมาอ้าว
เขื่อนเจ้าพระยาจะมีทั้งหมดสิบหกบานประตูนะคะ
เขื่อนเจ้าพระยามีทั้งหมดกี่ประตูนะ
สิบหกค่ะ
สิบหกบานประตูไว้รับเปิดน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเขื่อนทดน้ำ
ปล่อยน้ำนะ เขื่อนทดน้ำนะครับ
ไม่ใช่เขื่อนเก็บกักน้ำค่ะ
อ๋อเป็นเขื่อนทดน้ำไม่ใช่เก็บกับน้ำนะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เราเข้ามาภายในตรงนี้หลังจากผ่าตรง
อันนี้จะเป็นโซนของโถงเจ้าพระยาบาดาลนะคะ
ครับผม
เราจะจำลองให้ให้เหมือนกับเราว่าเราอยู่ใต้น้ำ
อ๋อตอนนี้เหมือนอยู่ใต้น้ำเหรอ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าด้านในจะมีตู้ปลาให้ชมทั้งหมดเจ็ดสิบห้าตู้ปลาค่ะ
ครับ มีเจ็ดสิบห้าตู้ปลาตู้ปลาใน
ในเป็นปลาที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดค่ะ
คือในลุ่มแม่น้ำ ปลาในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูนะครับ
ค่ะ
นะเราไปโซนไหนก่อนครับ
เดี๋ยวเรามาโซนทางด้านซ้ายนี้ก่อนเลยค่ะ
โซนซ้ายนี่โซนแรกก่อนแล้วนี่ทำเป็นเหมือนรูปหัวเรือนั่นเนี่ย
ใช่ค่ะเราจะทำเหมือนเรือแล้วก็เป็นตู้เป็นช่องๆให้
อ๋อ เป็นช่องเป็นช่องนี่มีปลาอยู่ข้างในนี่นะ
ใช่ค่ะ
ช้าๆครับเนี่ย โอ้โหนี่มีเยอะเลยตู้ปลา ปลาที่อยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะ
อันนี้จะเป็นปลากดแก้วค่ะ
ปลากดแก้ว
ตัวนู้นดำๆ
โอ้นี่ตัวตัวใหญ่นะแล้วตัวเล็กนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นปลาเหยื่อค่ะ
เหยื่อให้เขากิน
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเขาหากินเขาเองใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏดำ
อันนี้เป็นปลากดดำค่ะตัวสีดำๆอยู่นู้น
อ๋อตัวนู้นปรากฏอันนี้ไม่เกี่ยวนี่เป็นเหยื่อของปลากดดำนะ
ไม่เกี่ยว
นี่ปลาตะเพียนไว้คอยให้
ใช่
อ่า
กินให้คอยให้ไล่เล่นอะไรในตู้ไง
เหมือนออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็กิน
มัน ตอนนี้เขาอิ่มแล้ว
มันรู้ได้ไงอิ่ม
นอน
อิ่มเนี่ยนอนเฉยถ้าไม่อิ่มไม่ไล่งับตรงนี้หมดแล้ว
อ่า
โอ้แสดงว่าอยู่ในนี้ก็ไม่รอดแล้วล่ะ เพราะเป็นเหยื่อของปลากด
ใช่ครับ
ปลากดดำ
นี่ปลาปลานี่ปลาอีสาน
เป็นไร
ถามอะไรมันก็ไม่รู้บอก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 
โอ้ มันเล่นพวกอะไรนะเรา
แล้วไง
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นกดเหลืองค่ะ
อ๋อปลากดที่เราใช้เวลาเราไปตามแม่น้ำจะเจอปลากดอะไรเยอะ
ใช่
นะเอามาทำอาหารได้อันนี้ปลาได้ นี่ปลากดปลากด
มันปลาเนื้ออ่อนเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนคนละอย่างค่ะ
ไม่เหมือนกันคนละอย่าง
มันจะมันจะมีเงี้ยงคล้ายๆปลาดุก
คนละอย่าง
อื
ปลากดอ่ะ
ม
ปลากด อันนี้อันนี้เหยื่อของปลากด
อันนี้เป็นขยงค่ะ
อ๋อ ปลาขยงตัวนี้ไหม
ขยงข้างลายด้วย
เหรอ
อยู่ข้างในค่ะอยู่ใต้ใต้ขอนใต้ขอนไม้
นี่ไง
อ๋อนั่นตัวเล็กๆอันนี้ลูกมันหรือไม่ใช่
นั่นเหยื่อเหมือนเดิม
อันนี้เป็นปลาเหยื่อค่ะ
อันนี้เหยื่อ เฮ้ยเกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อเนี่ย
ปลาขยงข้างใน
อยู่ข้างในอ่ะ
เขาชอบอยู่ในที่มืดๆอยู่ในโพรงอยู่ในถ้ำอะไรอย่างนั้น
อ๋อมันขยง
นี่ดูไปดูมาเหยื่อจะเยอะกว่าปลาแขยงอีกนะ
ปลาขยงเยอะกว่าค่ะแต่มันอยู่กันเป็นกลุ่มก็เลยดูตัวเล็ก
รู้ไงเขาซ่อนอยู่เขาซ่อน
อ๋อ
เขารวมตัวกันอยู่นู่น
อันนี้เป็นปลากดลายหินลายจะคล้ายๆหินนะคะเห็นไหมคะเนี่ย
โอ้ก็ลายข้างหินนะเห็น
ลายจะคล้ายๆหินอ่อน สีดำ
ปรากฏลายหินนะอืม นู่น ไปบาขยงใบข้าว
ก็จะชอบอยู่ใต้นามตามซอกหินอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อันไหนอีก
อันนี้เป็นปลาขาวดำนะคะ
ไปเรื่อยครับ
จะตัวสีดำ
อันนี้ปลาเขาปลาเขา
ปลาขาวดำ
อะไรนะ ปลากระเทยปลากระเทยเหรอ
ปลาเขา
ไม่ใช
ไม่ใช่
ปลาเขา
่
ปลาขาวดำปลาขาวดำ
เออ
อันนี้ปลาม้าค่ะ
โอ้นี่ไงปลาม้าที่หาหายาก
อันนี้ปลาม้าเนี่ยเวลาที่เขาอยู่แบบที่เงียบๆอะไรเงี้ยเขาจะมีเสียงร้องด้วย
ร้องไง
ร้องเหมือนเสียงอึ่งอ่างอะค่ะ
เหรอ
เสียงจะออกจากลำคอของเขา
เออเออ
เออ มันไม่ร้อง
ไม่ใช่
โอ้นั่นม้า
เออนั่นมาที่ปลาม้ามันจะร้องเออเออ
แต่เราต้องแบบเงียบๆอยู่เสียงเงียบๆเลย
เหรอ ให้เงียบๆก่อน ฟังฟัง
แต่วันเนี้ย
เออเออน่ะเห็นไหม ปลาม้าก็ยังมันก็ยังหาได้อยู่ตอนนี้ยังมีอยู่นะ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยด้วยแพงด้วย
ที่บางปะมาที่ที่บางปะมาที่สุพรรณที่เขาบอกนี่ป่ะ
นี่แหละอันนี้แหละปลาม้า
ใช่ปลาม้านี่แหละ
โอ้
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วไม่เรียกปลาม้าแล้วเขาเรียกปลาบ้า
ปลาอะไร เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไอ้ยาบ้าเรียกปลายาม้าเลย
คนละอย่างกัน
คนละเรื่อง ปลาม้านี่อร่อยเขาบอกอร่อยมาก
อร่อยค่ะ
ที่สุพรรณมีนี่อันนี้ปลากระเบนนี่
อันนี้เป็นปลากระเบนค่ะ
กระเบนดำ
เป็นกระเบนน้ำจืด
ปลากระเบนนี่กินอะไรเป็นอาหารเนี่ยพอรู้ไหม
เป็นพวกกุ้งอะค่ะ
กุ้งป่ะ กุ้ง
อ๋อนี่เขา เขาจะรู้ไหมเนี่ยเขาวนอยู่แค่นี้
อันนี้เป็นปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าวพี่
โอ้ปลาซิวอ่าว
เออ
ปลาซิวอ่าว
ไอ้ที่มาหมกก็คือปลานี่ป่ะ
ใช่แต่มันตัวเล็กกว่านี้ ปลาซิวอ้าวมันถ้าอีสานมันจะตัวเล็กกว่านี้หน่อย
อ๋อ
อันนี้มันเจริญเติบโตมากหมกไม่ได้
หมกไม่ได้เหรอ
ต้องต้มเลยครับ มันตัวมันใหญ่
อันนี้เป็นปลาตะเพียนทองค่ะ
มันต้องหมก ถ้าหมกนี่โตน้อยๆถ้าหมกโตซ้ำนี่ต้มสดน้ำเลย
พูดแล้วแซ่บ
เสียบครับเร็วว้าย
เริ่มเริ่มหิวแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ปลาตะเพียน
อันนี้เป็นปลาตะเพียนทองค่ะ
ปลาตะเพียน นี่ปลาตะเพียนทอดไป
ท้องไม่ทอด
เริ่มหิวข้าวอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเชิญครับคุณอ้อมเชิญครับ
อันนี้เป็นโซนของปลาที่ หายากใช่ไหมเรื่องกับ
ค่ะ ปลาหายากด้วยส่วนสองตู้นี้นะคะปลาทรงเครื่องกับปลากาแดงเนี่ยเราจะใช้ทำไม่สปาปลาค่ะ
อ่ะ อ๋อ
ที่ว่าเราไปจุ่มให้ปลามันกัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เอาเอาเท้าเอาเท้าไปจุ่มในน้ำสปาปลามันจะมาตอดกินค่อยๆยิบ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 อ๋อใช้ปลานี่เหรอ
ใช่ ใช่แล้ว ค่ะใช้ปลาทรงเครื่องกับปลาอันนี้ปลากาแดงสองตู้
อ๋อ เขาจะกินเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว
ใช่ค่ะ
เคยลองไหม
เคยแล้วมันจักรจี้ตึ๊ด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 นะ เป็นปลาที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็หายากนะสมัยตอนนี้หายากนะ มันจะมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ไม่เจอเจอไม่เยอะ อันนี้เป็นปลากาดำอะไรปลากาดำคืออะไร
ค่ะปลากาดำ
ปลากาดำ
นี่ อ่า
อยู่ไหนเอ่ยเนี่ยค่ะจะแอบอยู่ใต้ขอนไม้
อ๋อ
โอ
อ๋ออ้ยู่อยู่ใต้นู้นใต้ขอนไม้
เห็นแล้ว ขี้อายขี้อาย
ขี้อายมาก
ปลาขี้อายนั่นเนี่ย
เออรู้ได้ไง
ฮะ
แอบอย่างเดียว
มันไปแอบอย่างเดียวเลย
แอบ
นี่ไงนี่ไงปลาช่อนใช่ป่ะ
อันนี้เป็นปลาช่อนงูเห่าค่ะ
อ๋อมันเป็นไงปลาเรียกปลาช่อนงูเห่า
ก็ถ้าเกิดว่าเราปิดช่วงหัวเนี่ยลายเขาจะ
อ่า
คล้ายๆคล้ายๆกับงูเห่าเขาจะมีลายดอกจันตรงข้างตัวของเขาอะค่ะถ้าเกิดเราปิดหัวแล้วเขาจะตัวใหญ่กว่าคือเขาจะตัวใหญ่กว่าปลาช่อนปกติที่เราเห็น
อ๋อ อ่า เขาบอกถิ่นอาศัยมันอยู่ในแหล่งน้ำไหลเช่นแม่น้ำลำคลอง นะในเขตภาคกลางที่กาญจนบุรีนะครับพบแถวกาญจนบุรีนี่ปลาปลาช่อน งูเห่านะครับอาหารของปลาช่อนงูเห่าเขากินอันนี้เลย กินกุ้งกินปลาตัวเล็กๆอ่าและสัตว์ก็บกขึ้นน้ำกบเขียดก็เขาก็กินนะ
ใช่ กินได้ค่ะ
เฮ้ยกินได้ด้วยเหรอเนี่ย
รวมถึงแมลงเขาก็กิน เขากินกบกินแมลงกินเขียดด้วย
ตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่
ครับผม
จริงๆโอ้โห
อันนี้ที่ว่าอย่างนี้ก็เป็นอาหารเขาทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเขาไล่ต้อนเราคอยดูดิ
เป็นปลาเหยื่อ ใช่
สิบคนกินไม่หมด
อืม
ตัวใหญ่
ปลาเน่าไม่เห็นนู่นน่ะลอยอยู่นู่น
อันนั้นเป็นที่เขากินแล้วยังกินไม่หมด
เขากินแล้ว
เขากินแล้ว
อ่า
แต่เขากินไม่หมด
เดี๋ยวเขากินอีก
เอาละ
อ่าถ้าหงายท้องแสดงว่าตายแล้วนะ
เอาละฮะ
ว่ายกันเชียงค่ะ
ว่ายกันเชียงเออน้องอ้อมน่ารักดีนะอ่า
อ่า อ่าใช่ใช่
เชิญครับนี่มีปลาหนึ่ง
นี่ดีนะที่ผมเกิดเป็นคน
อ่า
ถ้าเกิดเป็นปลาผมตายไปนานแล้ว เพราะผมว่ายน้ำไม่เป็น
ชอบชอบชอบ
จะฮาดีไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นปลากูตายไปนะ
จะฮาดีไหมคะ
คุณอ้อมบอกจะหาดีไหมครับ
อันนี้ปลาช่อนข้าหลวงค่ะ ลายจะไม่เหมือนกันกับปลาช่อนทั่วไป
อ๋อ ปลาช่อนข้าหลวงนี่คือ
ลายแตกต่างกันยังไง
อ๋อ
ลายก็คืออย่างเปรียบเทียบกับปลาช่อนงูเห่าเนี่ย อันนี้เขาจะสีสีเขาจะสีน้ำตาลแต่ว่าอันนี้เขาจะเอาสีเงินเงิน
อ๋อ
เขาจะสวยกว่า
ปลาช่อนข้าหลวงนี่จะพบทางภาคใต้ของประเทศไทยอยู่ปลาอยู่ทางใต้อยู่แม่น้ำ
ครับผม
ไม่ใช่อยู่ในทะเลนะอยู่แม่น้ำ
แม่น้ำนะ
อยู่ตามแม่น้ำ
เพราะว่าในนี้เป็นของปลาน้ำจืดค่ะ จะไม่ใช่มีปลาน้ำเค็มเลย
อ่ามันเป็นปลาน้ำจืดอยู่แล้วก็ปลาทางภาคใต้แล้วก็ประเทศมาเลเซียก็เจอ อันนี้ปลาจ้อนข้าหลวง เขาจะกินกบกินเขียดเหมือนปลาไอ้ปลางูเห่าเลย
พูดพูดไทยชัดๆหน่อยครับ
อ่าเนี่ยพูดไทยจะเป๊ะ
ชัดที่ไหนล่ะ
จัดแล้ว อันนี้ปลาเป้าแล้วไม่ปลาเป้าอะไร
เคยเห็นก้อนหินกระพริบตาไหมคะ
อ๋ออะไรนะ
เคยเห็นก้อนหินกระพริบตาไหมคะ
ไหนกระพริบตาไหนก่อนนี้
อ่ะดูก้อนนี้นะ
ไหน
เห็นไหมคะ
อ๋อเหมือนก้อนหินเลยเนี่ย
อ่า
อ่า
อันนี้ปลาปลากระเป้า
เป็นปลาปลากระเป้านะคะ
มันกลมๆเหมือนก้อนหินเลย
อ่าเขาจะอยู่นิ่งๆเหมือนก้อนหินเลย ถ้าเกิดสังเกตดีๆก็เหมือนเขาจะกระพริบตาได้คือปลาเขาก็พริบตาอยู่
เออ
แต่ว่าเรา
เขาบอกปลาปลากระเป้าที่คนเอาไปกินแล้วก็ตายบางคนนะ
มันจะเหมือนก้อนหิน
อ๋อ
มันมีพิษนะบางทีมันต้องเอาพิษมันออก
ต้องเอาเส้นพิษออก
ต้องเอาเส้นพิษออกนะ
มันเหมือนพวกสัตว์พิษนะ
สมัยก่อน
ครับ
คนอีสานบ้านผมไม่ค่อยรู้เรื่องไปจับปลาเป้าได้มากินนะ
แล้วเป็นไง
เกือบตายครับดีไปหาหมอทำมันตายนะนี่ไม่ได้นะ
บ้านพี่เรียกอะไรปลาปลาเป้าเนี่ย
ฮะ
เรียกว่าอะไร
ปลาปลากระเป้า
บ้านผมเรียกปลาปักสายัน
เออเหรอ
ปักเป้าเป้าสายัน
เป้าไงคะ
โอนภายในพิพิธภัณฑ์ปลาที่สวนนกเนี่ย
ค่ะ
มีปลาหลายพันนะ
ใช่
เป็นปลาแม่น้ำซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลย
แม่น้ำเจ้าพระยาหรือเป็นปลาน้ำจืดว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นปลาที่อยู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลยท่านก็ได้ชมไปแล้วปลาหลากหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ฮะนี่คือโซนอะไรเนี่ย
อันนี้เราคือเราจำลองเหมือนว่าเป็นลำธารเป็นแม่น้ำค่ะ ก็จะมีปลาที่เราสตาร์ฟไว้
อ๋ออันนี้ปลาที่สตาร์ฟไว้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อจำลองมานะ
อันนี้เป็นของจริงค่ะที่เราสตาร์ฟไว้
ปลาที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดตายเราก็ไม่เอาเอาไปทิ้งเราก็มาสตาร์ฟไว้
ค่ะ ใช่ เอาไว้ให้ดู
อ๋อนี่ปลาจริงๆเลยแต่ตาไปก็มีเนี่ยที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
อืม
หรือปลาน้ำจืดทั้งหมดใช่ไหม
ค่ะ
จะมีหลากหลายเลยเนี่ย
อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นโมบายปลา
อ๋อข้างบนนี่เป็นโมบาย
ใช่
โมบายโมบาย
เป็นปลาปลอมนะข้างบนเนี่ย
ค่ะ ปลาปลอมค่ะแต่ด้านล่างจะเป็นปลาจริง
เขาเรียกโมบาย ข้างล่างจะเป็นปลาจริงๆนี่เห็นไหม
ค่ะ
ที่จะตาไปเนี่ยปลาปลาจริงปลาจริงเปล่าเฮ้ย
มันตายแล้ว
อันนี้ปลาปลอมถ้าปลาจริงจับขึ้นมาก็ปลาจริงเนี่ยปลาจริง
นะ เออเอา โอ้มีตัวใหญ่ด้วยโอ้หลายอย่างเลย
ค่ะมีตัวใหญ่ตัวเล็กมีสายหลายชนิดค่ะ
ครับอ๋อครับนี่คือปลาในพิพิธภัณฑ์นะเชิญทางนู้นครับ
ค่ะ
ครับยังไงก็คือก็เปิด เปิดเหมือนกันกับ
ก็คือในโซนของอาคารก็คือเราเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นอยู่แล้วค่ะ
เวลาเดิม ครับ ครับในโซนของอาคารก็เปิดเวลาเท่าเท่ากันนะ
ค่ะ เปิดเวลาเดียวกัน
คือ ถ้า ซื้อบัตรครั้งเดียว ตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกเลยสามสิบบาทก็สามารถดูทั้งพิพิธภัณฑ์ดูทั้งวิทยาอะไรศูนย์วิทยาศาสตร์
ศูนย์วิทยาศาสตร์อาคารแสดงพันธุ์ปลาท้องฟ้าอะไร
โอ้ ได้หมดเลยนะโอ้
พวกนกพวก เราก็สามารถชมได้ฟรีหมดเลย
ชมฟรีหมดคือเที่ยวทั้งวันเลยสามสิบบาทนี่คุ้มมากๆเลยครับมาเส้นทางยังไงเอาถ้าจะมาที่สวนนกชัยนาทลองลองอธิบายเส้นทางมาจากกรุงเทพใช้เส้นสายเอเชีย
ใช่สามสิบบาท ใช่
พอเลี้ยวเข้ามาชัยนาทก่อนเข้าตัวเมืองชัยนาทใช่ไหมครับ
ค่ะก่อนค่ะพอเรามาจากสายเอเชียเราแยกเข้าชัยนาทก็อีกประมาณสิบกว่ากิโลค่ะตรงเข้ามาเลยสิบกว่าโลแล้วก็สวนนกของเราจะอยู่ด้านขวามือ
ก่อนเข้าสัก ครับ อ่า ขวามือ ครับสวนนกอยู่ขวามือติดถนนใหญ่และก่อนเข้าตัวเมืองชัยนาทนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เปิดทุกวันจันทร์ ถึงวันอาทิตย์เลย
ครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นท่านมาได้เลยครับผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับ
ครับผม
มาเพลิดเพลินกับนกนานาชนิดแล้วก็มีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียพร้อมทั้ง พิพิธภัณฑ์ปลาพิพิธภัณฑ์ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่น่าเรียนรู้
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมรายการเจาะข่าว Outside เราวันนี้นะครับขอบคุณที่ท่านส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับคุณอ้อมนะ
ใช่
คุณชุติมานันท์
ครับ
โมทิมนะครับ
ครับ
ซึ่งเรารบกวนทั้งสองวันแล้วนะ
ครับ
ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาร่วมรายการเราแล้วก็ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านอนุสรณ์นาคาสายด้วยขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมรายการเราสำหรับวันนี้ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
ผมอั๋น ฟันเหยินครับ
ผมบรู๊ซ ฉีกยิ้มครับผม ผมคอต่อเขียวครับ
แล้วก็คุณอ้อมนะครับฟังลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าจะเป็นที่ไหนคอยติดตามชมสำหรับวันนี้สวีดัสครับสวัสดี
สวัสดีครับ